ปัจจุบันชาวบ้านส่วนใหญ่ในจังหวัดสตูลประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งมีทั้งการเลี้ยงปลาปลูกผักและทำสวนซึ่งในอดีตมักทำเกษตรโดยการปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำให้มีผลกระทบเนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำลงจึงมีเกษตรบางรายได้ริเริ่มการทำเกษตรแบบผสมผสานเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร
เกษตรอำเภอเมืองนั้นอย่าห้าถือว่าอีทำ ต้นแบบ ก็เลยมาได้มาเอาแปลงนี้ ก็ถึงตอนพอมา ชุดช่วงหนึ่งก็เลยได้เป็น เรื่องของโครงการสบก สบกก็เลยมามาเอาแปลงนี้ตกลงหมอแปลงนี้ให้เป็น ยกให้ไปเลย แปลงนี้ยกให้เป็นของเกษตรไปเลยตรงนี้ พ้นเดทีนี้เนาะไม่ใช่ว่ามีที่ดินนี้ไม่ใช่มีมากเหมือนทุกคนทั่วไป หลังคนก็มีน้อยแต่ทุกคนมีน้อยนี่เหมาะสมเลยที่ว่าทำแบบนี้เพราะว่าข้าวกินมี ปลามีบนคันมีกับมีพักมีไรอยู่พร้อมแล้ว ที่ว่าอยู่ได้
การทำเกษตรประณีตนั้นทำให้เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ที่เพียงพอสำหรับครอบครัวและยังมีเงินเก็บซึ่งจะได้นำไปลงทุนในครั้งต่อไปได้อีกด้วยสำหรับเกษตรประณีตนั้นสามารถทำได้ทั้งเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่น้อยหรือมีพื้นที่อยู่อย่างจำกัดและเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่เยอะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันซึ่งจะได้เป็นการลดรายจ่ายและยังสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนได้อีกด้วยอีกทั้งยังสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่ชุมชนจนสามารถก่อตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ประจำชุมชนที่สามารถให้แขกที่มาเยือนได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆซึ่งมีทั้งการเลี้ยงปลาปลูกผักและทำสวนตลอดจนการให้บริการของเครือข่ายที่เกี่ยวข้องที่มีทั้งการบริการอาหารที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอีกด้วย
ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ยเป็นโครงการที่ได้เริ่มมาจากหน่วยงานภาครัฐนะครับร่วมกันกับชุมชนในเรื่องของการส่งคนของในชุมชนเนี่ยเข้าไปอบรมในเรื่องของศาสตร์พระราชาศาสตร์พระราชามีอะไรบ้างในเรื่องของการ พอเพียงในเรื่องของการให้ในเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับอพอทำเหล่านี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องคัดเลือกบุคคลไปอบรมสูตรตรงนี้ในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึงห้าถึงหกเดือน ห้าถึงหกเดือนในนั้นก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของกสิกรรมในเรื่องของประมงในเรื่องของปศุสัตว์นะครับพอพื้นที่ตรงนั้นน่ะถามว่าพื้นที่หนึ่งรอบการผลิตทำเงินให้ได้หนึ่งแสนบาทนี้เป็นจริงเป็นจริงไหมเป็นจริงครับเพราะที่กล้าพูดกล้าการันตีแบบนี้ได้ก็เพราะตัวเองต้องยอมใช้เวลา ห้าถึงหก เดือนอบรมนะครับพอใช้เวลา ห้าถึงหก เดือนอบรมเราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยการเตรียมแปลงดิน การเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชนะครับ การเลี้ยงปลาทุกเรื่องเลยนะครับ
เกษตรประณีตที่จัดทำขึ้นมานั้น เป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน บนพื้นที่หนึ่งไร่ ที่มีผลกำไร หนึ่งแสน บาท ซึ่งการทำการเกษตรแบบนี้ เป็นการปลูกของที่กินได้ แต่ถ้าหากเหลือใช้ก็สามารถนำไปขายได้เช่นเดียวกัน และสำหรับการทำเกษตรประณีตนั้น ที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จ และสามารถเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับเกษตรกร และประชาชนที่สนใจได้อีกด้วย